วิธีการใช้งาน e-voucher Lazada ขั้นแรกจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน moomall ก่อนนะคะ จากนั้นกดที่ปุ่ม e-voucher เพื่อเข้าสู่หน้าจอหลักสำหรับการซื้อ e-voucher โดยเฉพาะค่ะ e-voucher Lazada มี สาม ราคาให้คุณได้เลือกซื้อและสะสมคะแนน e-voucher Lazada มูลค่า สามร้อย บาท รับไปเลย สองจุดเก้า เอ็ม พี e-voucher Lazada มูลค่า ห้าร้อย บาท รับไปเลย สี่จุดเก้า เอ็ม พี และ e-voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาท รับไปเลย เก้าจุดแปด เอ็ม พี มี partner ใหม่เข้ามาทั้งที แอดมินขอซื้อ e-voucher มูลค่าสูงสุดเพื่อรับคะแนนสะสมก่อนใครเลยแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะซื้อ e-voucher แอดมินอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เป็นเงื่อนไขและข้อกำหนดจาก Lazada ค่ะ หนึ่ง การกรอกรหัสคูปองต้องกรอกในช่องรหัสคูปองก่อนการชำระเงินเท่านั้น สอง คูปองนี้จะไม่สามารถใช้ร่วมกับคูปองหรือโค้ดส่วนลดอื่นๆของ Lazada ได้นะคะ ข้อ สาม คูปองนี้จะไม่สามารถใช้ร่วมกับสินค้าประเภททองคำ นมผงสูตรหนึ่งและสูตรสอง บัตรกำนัลร้านค้า การเติมเงินโทรศัพท์มือถือ และการชำระบิลทุกประเภทค่ะ สี่ เมื่อกดยืนยันคำสั่งซื้อแล้ว แต่มีการยกเลิกคำสั่งซื้อในภายหลัง คูปองนี้จะไม่สามารถขอคืน หรือนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ทุกครั้งก่อนการชำระเงิน เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะรับเป็นส่วนลด หรือว่าจะรับคะแนนสะสม ซึ่งการซื้อครั้งนี้ แอดมินรับคะแนนสะสมไปถึง เก้าจุดแปด เอ็ม พี เลยค่ะ แอปพลิเคชัน moomall ของเรามีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย ให้คุณได้เลือกใช้ตามความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิต อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หรือจะสแกนจ่ายด้วยไทย คิว อาร์ Payment ก็ได้นะคะ เมื่อเราทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับเข้ามาในแอปพลิเคชัน moomall จะพบหน้าจอดังนี้นะคะ ให้เรากดที่คำว่า View Order หรือตรวจสอบรายการสั่งซื้อ จากนั้นหน้าจอจะแสดงรายการ e-voucher ทั้งหมดที่เราเคยซื้อไว้ ในกรณีที่เพิ่งซื้อก็จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ แต่ถ้าเราซื้อเก็บไว้แล้วยังไม่ได้ใช้ สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ตรงที่คำว่า usable หรือคำว่าที่ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเลือก e-voucher หรือคูปองที่เราต้องการเปิดใช้งาน ด้วยการที่เรากดคำว่าเปิดใช้งานหรือ activate และกดยืนยันค่ะ จากนั้นหน้าจอจะแสดงรหัส voucher หรือรหัสคูปอง ซึ่งสำหรับใครที่อัปเดตแอปพลิเคชัน moomall เป็นเวอร์ชันล่าสุด จะสามารถใช้ฟีเจอร์ Copy Code หรือคัดลอกโค้ด เพื่อง่ายและสะดวกต่อการนำโค้ดไปกรอกณช่องส่วนลดของแต่ละแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อให้การช้อปปิ้งของคุณไม่สะดุดแอปพลิเคชัน moomall มีปุ่ม Shop Link ที่ทำให้คุณสามารถเข้าแอปพลิเคชัน Lazada ได้โดยที่ไม่ต้องออกจากหน้าแอปค่ะ แอดมินก็แอบนำสินค้าที่สนใจมาไว้ในรถเข็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในแต่ละร้านค้าของ Lazada ก็จะมีโปรโมชั่นที่ผลัดเปลี่ยนมาให้ได้เลือกซื้อนะคะ อย่างเช่น Flash Sale หูฟังไร้สายสัญชาติเยอรมัน Aukey ปกติ สองพันหกร้อย บาท เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท สินค้าทั่วไปนะคะ อย่างทิชชู่ จากที่ราคาม้วนละ สิบเก้า บาท จะเหลืออยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ บาทนะคะ สินค้าชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นไมโครโฟนสำหรับอัดเสียงนะคะ ปกติอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ เราสามารถจ่ายค่าสินค้าของทั้งสามร้านทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยการกดคำว่าทั้งหมดและกดชำระเงินค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการเช็คชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ จะเห็นได้ว่าออเดอร์นี้มันเกินมาจาก voucher ราคา หนึ่งพัน บาทที่เราซื้อมาจาก moomall เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าไปเลือกวิธีการชำระเงินก่อน จากนั้นนำโค้ดส่วนลดที่เราซื้อมาจาก moomall มาใส่ในช่องคูปองส่วนลดค่ะ แล้วกดยืนยัน หลังจากใส่โค้ดส่วนลดจะเห็นได้ว่าส่วนลดของยอดคำสั่งซื้อนี้จะมีมูลค่าตรงกับ e-voucher ของทาง moomall ที่เราซื้อมามูลค่า หนึ่งพัน บาท จากนั้นตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดใหม่ให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ วิธีการชำระเงิน และยอดส่วนต่างที่เราต้องเตรียมไว้นะคะ เพราะว่า e-voucher นี้สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคำสั่งซื้อ และถ้ามีการยกเลิกไม่ว่ากรณีใดๆจะไม่สามารถขอคืนหรือขอ refund ได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลูกค้าสัมพันธ์ Lazada ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ศูนย์